อีกหนึ่งคดีสะเทือนขวัญและน่าขนลุกสุดโด่งดังในประเทศอังกฤษ เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งถูกแฟนจอมวางแผนหลอกให้แต่งงาน และการแต่งงานในครั้งนี้เป็นเพียงการซ่อนความลับอันดำมืดของเขา โศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เรื่องแปลกสุดสะเทือนขวัญเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร มารับฟังเรื่องราวเรื่องนี้ไปพร้อมกันที่ช่อง The Old Story ช่องนี้มีเรื่องเล่า เรามาทำความรู้จักกับเธอคนนี้กันค่ะ เจสสิก้าเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ครอบครัวของเธออาศัยอยู่ในชุมชนฮินดูในลีดเวสต์ยอร์กเชียร์ ประเทศอังกฤษ เธอเป็นคนอังกฤษที่มีเชื้อสายอินเดีย เป็นพี่คนโตจากพี่น้องทั้งหมด หก คน เธอเป็นเด็กดี เรียนเก่ง เรียบร้อย และเธอเป็นคนที่มีความสุขอยู่เสมอเธอไม่เคยสร้างปัญหาหรือความยุ่งยากใดๆให้ครอบครัวหนักใจ ถึงแม้ว่าครอบครัวของเจสสิก้าจะเป็นครอบครัวใหญ่ แต่สมาชิกในครอบครัวสนิทสนมกันมาก มีเนาน้องสาวของเจสสิก้าเล่าว่า เจสสิก้าเป็นคนสนุกสนาน ฉันสนิทกับเจสสิก้ามาตั้งแต่เด็ก เธอเป็นคนเอาใจใส่ เธอรักภาพยนตร์บอลิวูด และเจสสิก้าใฝ่ฝันว่าในสักวันหนึ่ง เธอจะมีเรื่องราวความรัก และการตกหลุมรักใครสักคน ได้แต่งงาน มีลูก สร้างครอบครัวที่มีความสุขแบบตอนจบในหนังรักที่เธอชื่นชอบเจสสิก้ามีความปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้คน เธออยากเป็นเภสัชกร ในปี สองพันสอง เธอจึงได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเดอมอนฟอร์ดในเลสเตอร์ และ สี่ ปีต่อมาเธอเรียนต่อเภสัชศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ ในช่วงเวลานี้เธอได้เจอกับชายหนุ่มที่ไม่ได้เจอกันนานโดยบังเอิญ เจสสิก้าเคยรู้จักกับชายหนุ่มคนนี้ในช่วงวัยเด็ก แต่ก็ไม่ได้สนิทกันมาก ผู้ชายคนนี้คือมิเทส มิเทสเรียนที่คณะเดียวกับเจสสิก้า มิเทสเมื่อโตขึ้นเขาแตกต่างจากในวัยเด็ก เขากลายเป็นคนที่ดูมีความมั่นใจ ซึ่งในวัยเด็กมิเทสเป็นคนที่ขี้อายมาก ทั้งคู่ได้เริ่มทำความรู้จักกันใหม่ ในไม่ช้ามิตรภาพของพวกเขาก็พัฒนาเป็นความรักแบบหนุ่มสาว เจสสิก้าและมิเทส ทั้งคู่มีภูมิหลังที่คล้ายกัน โดยพวกเขามาจากครอบครัวฮินดูขนาดใหญ่เมื่อพวกเขาเริ่มคบกันแบบจริงจัง แม่ของเจสสิก้าเริ่มไม่สบาย แต่มิเทสเขาอาสาช่วยดูแลแม่ของเจสสิก้าเป็นอย่างดี ในไม่นานแม่ของเจสสิก้าก็เสียชีวิต ในช่วงเวลานี้เจสสิก้าที่โศกเศร้าเสียใจกับการสูญเสียครั้งใหญ่ มิเทสคอยอยู่ข้างๆเธอ ให้กำลังใจเธอ ไม่ให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยว เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ความรักของทั้งคู่แข็งแกร่งขึ้นเจสสิก้าบอกกับน้องสาวของเธอว่าในที่สุดเธอก็พบไหล่ที่สามารถดูแลเธอได้ แฟนของเธอเป็นคนที่เธอจะสามารถฝากชีวิตไว้กับเขาได้ ต่อมาในปี สอง พันแปด มิเทสได้ขออนุญาตพ่อของเจสสิก้าเพื่อขอแต่งงานกับเจสสิก้าตามกฎหมายของศาสนาฮินดูแต่พ่อของเจสสิก้าดูไม่ค่อยชอบมิเทสเท่าไรนักและเขาคิดว่ายังเร็วเกินไปที่จะแต่งงานแต่เจสสิก้าพยายามโน้มน้าวพ่อของเธอให้เปลี่ยนใจในที่สุดพ่อของเธอก็อนุญาตต่อมาในเดือนกรกฎาคมปี สองพันเก้า เจสสิก้าและมิเทสแต่งงานกันงานแต่งงานของทั้งคู่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในสวนบ้านของครอบครัวเจสสิก้าดูเหมือนนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบสำหรับชีวิตใหม่ของพวกเขาแต่มิเทสกำลังซ่อนความลับอันดำมืดกับทุกคนหลังแต่งงานมิเทสมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเขากลายเป็นคนเย็นชาละเลยเจสสิก้าจากก่อนหน้านี้ที่เขาเอาใจใส่อ่อนโยนเขากลับกลายเป็นคนละคนและตั้งแต่หลังแต่งงานพวกเขาไม่ได้มีความใกล้ชิดกันอีกเลยประมาณสิบเดือนเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ทำให้เจสสิก้าเสียใจมากเธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอในขณะเดียวกันเขาเริ่มควบคุมเธอมากขึ้นมิเทสพยายามบังคับเจสสิก้าตลอดเวลาในปี สองพันสิบสอง เจสสิก้าได้เห็นข้อความในโทรศัพท์ของมิเทสโดยบังเอิญซึ่งข้อความที่เธอเห็นเหมือนเป็นการบอกรักใครสักคนเจสสิก้าเล่าสิ่งที่เธอเห็นให้กับลูกพี่ลูกน้องของมิเทสฟังเพื่อขอคำปรึกษาเจสสิก้าหวังว่าเธอจะได้รับการช่วยเหลือและการสนับสนุนจากครอบครัวของมิเทสแต่เธอกลับโดนพี่ชายของมิเทสบอกว่าเป็นความผิดของเธอเองที่ทำให้สามีนอกใจสถานการณ์นี้ทำให้เจสสิก้ารู้สึกแย่กับครอบครัวของมิเทสในขณะเดียวกันมิเทสก็ห้ามไม่ให้เธอเจอกับน้องสาวของเธออีกเลยเขาพยายามแยกเธอให้ห่างจากครอบครัวของเธอมากที่สุดต่อมาในปี สองพันสิบสี่ เพื่อให้เจสสิก้าห่างจากครอบครัวของเธอมากขึ้นมิเทสพาเจสสิก้าย้ายไปอยู่ที่มิดเดิลโบว์และซื้อร้านขายยาพวกเขาก็ยังได้ซื้อบ้านบนถนนสายนี้อีกด้วยมิเทสบอกกับเจสสิก้าว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมกันทุกอย่างดูเหมือนจะลงตัวแล้วโดยทั้งคู่วางแผนว่าต่อไปคือการเริ่มสร้างครอบครัวของตนเองและเจสสิก้าใฝ่ฝันว่าเธออยากเป็นคุณแม่มากแต่เรื่องนี้กลับไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขาพวกเขาประสบปัญหาภาวะการมีบุตรยากทั้งคู่ตัดสินใจทำ ไอ วี เอฟ หรือเด็กหลอดแก้วแต่เมื่อเจสสิก้าประสบความสำเร็จในการรักษาภาวะการมีบุตรยากกลับมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับเธอเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นในวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันสิบแปด ทุกอย่างเริ่มต้นเหมือนวันปกติธรรมดา เจสสิก้ากำลังไปทำงานที่ร้านขายยา เธอได้แวะไปหาพ่อของเธอ ซึ่งพ่อของเจสสิก้าเล่าว่าในวันนั้นเขาจำได้ว่าเขาเห็นลูกสาวยิ้ม และพวกเขาก็ตกลงกันว่าเขาจะแวะมาใหม่อีกครั้งในสัปดาห์ถัดไป ต่อมาในเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีมิเทสได้โทรแจ้งตำรวจว่าภรรยาของเขาถูกทำร้ายร่างกายมีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านของเขาแม้ว่ารถฉุกเฉินจะพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ตามเจ้าหน้าที่ไม่สามารถช่วยเธอไว้ได้เจสสิก้าในอายุ สามสิบสี่ ปีได้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เริ่มการสืบสวนคดีฆาตกรรมต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจรีบปิดสถานที่เกิดเหตุเพื่อเก็บหลักฐานและลดความเสี่ยงที่อาจเกิดการปนเปื้อนมิเทสพยายามอธิบายว่าเจสสิก้าอยู่ที่ทำงานจนถึงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาในเย็นวันนั้นเขาแวะไปที่ร้านขายยาเพราะเขาต้องไปเอาแล็ปท็อปของเขาหลังจากนั้นเขาก็เดินทางไปซื้อพิซซ่าจากร้านอาหารแถวบ้านของเขาประมาณครึ่งชั่วโมงเขาก็กลับถึงบ้านเมื่อเขาเข้าไปข้างในบ้านเขาพบเจสสิก้าได้นอนอยู่บนพื้นในห้องนั่งเล่นใกล้หน้าต่างมือและเท้าของเจสสิก้ามีเทปกาวพันอยู่ตัวของเธอเริ่มเย็นเมื่อเขาพยายามเรียกเธอเธอก็ไม่ตอบสนองภายในบ้านสิ่งของถูกรื้อค้นกระจัดกระจายรถพยาบาลสามคันพร้อมกับตำรวจอยู่ที่เกิดเหตุเพื่อพยายามตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครอบครัวของเจสสิก้าพวกเขารีบเดินทางมารวมตัวกันเพื่อให้กำลังใจมิเทสมินาวน้องสาวของเจสสิก้าเล่าว่าตอนเธอตื่นขึ้นมาเธอพบว่าสามีของเธอนั่งอยู่เธอรู้ได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาบอกเธอว่าพี่สาวสุดที่รักของเธอเสียชีวิตในคืนที่ผ่านมาเธอรีบโทรหาพ่อของเธอเพื่อต้องการคำตอบซึ่งยืนยันว่าสิ่งที่เธอได้ยินนั้นเป็นความจริงเมื่อเธอเดินทางมาถึงเธอเห็นมิเทสเขาก็เริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามหาแรงจูงใจว่าใครอยากให้เจสสิก้าเสียชีวิตข่าวเริ่มแพร่กระจายในชุมชนว่าเกิดเหตุฆาตกรรมคนในละแวกบ้านของเธอไม่เชื่อว่าเจสสิก้าที่เป็นที่ชื่นชอบของคนในชุมชนจะถูกฆาตกรรมแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพวกเขาไม่พบสัญญาณของการบุกรุกเข้ามาไม่มีรอยงัดแงะที่ประตูหรือหน้าต่างเจ้าหน้าที่สืบสวนจึงสรุปว่าคนร้ายต้องเป็นคนที่เธอรู้จักและเธอเป็นคนให้คนร้ายเข้ามาในบ้านด้วยเหตุนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงเริ่มตรวจสอบคนสนิทของเจสสิก้าทีละคนเพื่อคัดคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกกล้องวงจรปิดจากร้านพิซซ่าช่วยกำหนดเวลาที่แน่นอนให้กับการสืบสวนโดยกำหนดกรอบเวลาสำหรับการฆาตกรรมเจสสิก้าไว้ประมาณช่วงที่มิเทสออกจากบ้านรายงานการชันสูตรพบว่าสาเหตุการเสียชีวิตของเธอคือการขาดอากาศหายใจมีรอยกดทับที่คอและยังพบร่องรอยของการใช้เชือกชนิดใดชนิดหนึ่งพบว่ากระดูกกล่องเสียงของเธอหักครอบครัวของเจสสิก้าที่ยังอยู่ในบ้านกับมิเทสครอบครัวพวกเขาได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่อธิบายว่าพวกเขากำลังจะจับกุมผู้ต้องสงสัยในข้อหาฆาตกรรมและต่อมาในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพ พันสิบแปด ชายคนหนึ่งถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมเจสสิก้า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมชายวัย สามสิบเจ็ด ปี และเขาคนนั้นคือมิเทส ปาเทล สามีของเจสสิก้านั่นเอง ครอบครัวของเจสสิก้าและคนในชุมชนต่างรู้สึกตกตะลึงว่าสามีที่ดูน่ารักคนนี้สามารถก่ออาชญากรรมที่โหดร้ายแบบนี้ได้อย่างไร ครอบครัวของเจสสิก้ายังคงต้องเผชิญกับความตกตะลึงอีกมากมายในการสืบสวนและในการพิจารณาคดี ระหว่างการค้นบ้าน ตำรวจค้นพบฮาร์ดไดรฟ์ของกล้องวงจรปิดซ่อนอยู่ในห้องนอน ซึ่งฮาร์ดไดรฟ์นี้ถูกพันด้วยเสื้อผ้าหลายๆชั้น และถูกซ่อนไว้ที่ใต้ลิ้นชักในห้องนอน ซึ่งในตอนแรกมิเทสบอกว่าฮาร์ดไดรฟ์ของกล้องวงจรปิดถูกเก็บไว้ในตู้ และคนร้ายได้ทำลายไปแล้ว เพราะถ้าหากมีใครบุกรุกเข้ามาในบ้าน สิ่งแรกที่คนร้ายน่าจะต้องทำลายน่าจะเป็นฮาร์ดไดรฟ์ของกล้องวงจรปิด เพราะหลักฐานชิ้นนี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ช่วยในการค้นหาตัวคนร้าย แต่แน่นอนว่าฮาร์ดไดรฟ์นั้นไม่ได้อยู่ในตู้ของมัน แต่มันกลับถูกซ่อนไว้ในห้องนอน เจ้าหน้าที่ได้เริ่มการตรวจสอบภาพทั้งหมด โดยเริ่มในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที มิเทสกลับจากโรงยิมมาถึงบ้าน และไม่ได้ออกจากบ้าน จนกระทั่งเวลา สิบเก้านาฬิกา เจสสิก้ามาถึงบ้าน มิเทสออกจากบ้านในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที และกลับมาเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที อย่างไรก็ตามไม่มีใครเห็นคนอื่นเข้าไปในบ้านของทั้งคู่อีกเลย และหลังจากที่มีเทสเข้าไปในบ้าน หก นาทีต่อมาเขาก็โทรเรียกรถฉุกเฉินและโทรแจ้งตำรวจ จากนั้นกล้องวงจรปิดก็ถูกตัดสัญญาณเชื่อมต่อไป นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบกระเป๋าเดินทางที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าใต้เตียง เมื่อตำรวจเข้าค้นร้านขายยา เจ้าหน้าที่พบเครื่องประดับราคา สองหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพัน บาท และยังพบทองคำแท่งที่ซ่อนอยู่ในตู้เซฟจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ยังพบถุงพลาสติกที่มีน้ำหนัก สองพัน ปอนด์อยู่ข้างใน ตำรวจตัดสินใจเจาะลึกลงไปอีก หลังจากถูกจับกุม ตำรวจได้ยึดโทรศัพท์มือถือของมิเทส และเก็บโทรศัพท์มือถือของเจสสิก้า เจ้าหน้าที่สืบสวนดาวน์โหลดข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว รวมถึงเวลาและตำแหน่งของโทรศัพท์ของมิเทสและเจสสิก้า ในโทรศัพท์มือถือของพวกเขา สิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่สืบสวนดูคือแอปสุขภาพบนมือถือ ดูทั้งของมิเทสและเจสสิก้า ซึ่งคุณสมบัติหนึ่งของแอปสุขภาพคือสามารถติดตามจำนวนก้าวและอัตราการเต้นของหัวใจของผู้ใช้ได้โดยรายงานระบุว่าในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่นาที แอปสุขภาพของเจสสิก้าหยุดขยับ และในอีก สี่สิบ นาทีต่อมา มันแสดงให้เห็นว่าโทรศัพท์ของเธอขยับออกไป สิบสี่ ก้าว เมื่อมีเทสกลับถึงบ้าน แอปสุขภาพแสดงให้เห็นว่าเขาเดินขึ้นลงบันไดหลายรอบ ในเวลาต่อมา มีเทส พาเทล ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมเจสสิก้า แต่เขาให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว ในการพิจารณาคดี ความลับอันดำมืดของมิเทส พาเทลก็เริ่มปรากฏ อย่างไรก็ตาม ความจริงแล้วเจสสิก้ารับรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการนอกใจของเขา เจสสิก้ารู้ทุกอย่างไม่นานหลังจากแต่งงาน โดยมิเทสเริ่มคบกับแพทย์คนหนึ่ง เขาชื่อด็อกเตอร์อามิด การคบกันของทั้งคู่ดำเนินต่อไปเป็นเวลา แปด ปี โดยมิเทสบอกกับเจสสิก้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเรื่องของเรามันจบแล้ว แต่มิเทสก็ไม่ยอมหย่ากับเจสสิก้า เพราะการแต่งงานเป็นเพียงการหลอกลวงเพื่อปกปิดความลับของเขาจากครอบครัวจากสังคมของเขา ต่อมาด็อกเตอร์อามิดได้ย้ายไปอยู่ประเทศออสเตรเลีย แต่เจสสิก้าก็พบว่ามิเทสกำลังคุยโทรศัพท์มือถือกับอามิส เจสสิก้าเคยเล่าเรื่องนี้ให้กับน้องสาวของเธอฟัง โดยอธิบายว่ามิเทสจะคุยโทรศัพท์กับอามิสคนนี้เป็นเวลาหลายชั่วโมง และความรักของสามีภรรยาของเธอในตอนนี้ไม่มีอยู่จริงหลังจากที่เจสสิก้ารู้ถึงความไม่ซื่อสัตย์ของเขา เจสสิก้าตัดสินใจบอกกับมิเทสว่าเธอต้องการยุติการรักษาภาวะการมีบุตรยากแล้ว เรื่องนี้อาจทำให้มิเทสไม่พอใจด้วย ต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนแจ้งว่านี่เป็นการฆาตกรรมที่วางแผนไว้และเลือดเย็น โดยมิเทสค้นหาวิธีต่างๆมาหลายปีเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจสสิก้าในคืนนั้นถูกเปิดเผย ทำให้ศาลต้องตกตะลึง รายงานระบุว่าการค้นร้านขายยาพบเข็มฉีดยาอินซูลิน สี่ อัน แต่มิเทสยังคงยืนกรานปฏิเสธเรื่องนี้ เรื่องที่น่าตกใจกว่านั้นเมื่อค้นข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของเขาการค้นหาข้อมูลเหล่านี้ย้อนกลับไปถึงปี สองพันสิบสาม หรือ ห้า ปีก่อนที่เจสสิก้าจะเสียชีวิต กรมธรรม์ประกันชีวิตต่างๆถูกทำรวมเป็นเงินประมาณ สอง ล้านปอนด์ หรือประมาณ แปดสิบหก ล้านบาท และเขาจะได้รับเงินจากกรมธรรม์ประกันชีวิต มิเทสเขาตั้งใจนำ เอ็ม บริโอ หรือตัวอ่อนที่ทำสำเร็จแล้วของเจสสิก้าที่แช่แข็งไว้ นำไปที่ประเทศออสเตรเลียเพื่ออยู่กับอามิต มิเทสเขาวางแผนที่จะใช้เงินนี้เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในประเทศออสเตรเลียระหว่างการค้นบ้าน ตำรวจพบรายการซึ่งมีรายละเอียดสิ่งของที่มิเทสต้องการนำติดตัวไปด้วยเมื่อเขาไปอยู่ออสเตรเลีย ในคืนที่เกิดเหตุ พนักงานร้านขายยาบอกว่ามิเทสไปที่ร้านขายยาเพื่อหยิบแล็ปท็อปของเขา และพนักงานสังเกตเห็นรอยขีดข่วนสามแห่งที่คอของเขา เขาถูกพนักงานเห็นขณะที่เขาไปในห้องเก็บของของร้านขายยา เพื่อนบ้านคนหนึ่งเล่าว่าเขาเคยคุยกับมิเทสเมื่อสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ พวกเขาคุยกันเรื่องความปลอดภัยในพื้นที่ และอยู่ดีๆ มิเทสก็พูดว่าภรรยาของเขาชอบเปิดประตูให้ใครก็ตาม และบอกว่าภรรยาของเขาต้องถูกทำร้ายสักวัน ในศาลคำโกหกของมิเทสยังคงถูกเปิดโปงต่อไป มีการเปิดเผยว่าเขาได้โกหกเทรนเนอร์ของเขา โดยบอกว่าเขาและเจสสิก้ามีลูกแฝดด้วยกัน แต่อยู่ดีๆ เจสสิก้าก็มีภาวะแท้งคุกคาม เขากล่าวว่าหลังจากที่เขาไม่สามารถเริ่มต้นชีวิตครอบครัวได้ การทำเด็กหลอดแก้วสามครั้งนี้เป็นเรื่องน่าอายสำหรับเขา ต่อมามินาวเล่าว่าเจสสิก้าแสดงความกังวลว่ามิเทสใช้โทรศัพท์มากเกินไป และจะเดินออกจากห้องถ้าเธอเข้ามาในขณะที่เขาใช้โทรศัพท์อยู่ เธอรู้ว่ามันไม่ถูกต้อง แต่เขาก็พกโทรศัพท์ไปทุกที่แม้กระทั่งในห้องน้ำ และเธอไม่รู้รหัสผ่านของเขา ตลอดการสอบสวน ตำรวจได้เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคู่รักที่ดูเหมือนจะมีความสุขดีคู่นี้ เจสสิก้าต้องเผชิญกับการรักษาภาวะมีบุตรยากถึงสามรอบในเวลาสองปี จนเธอพบว่าขั้นตอนนี้ช่างน่าปวดใจและเหนื่อยล้าสำหรับร่างกายเธอ หลังจากพยายามไม่สำเร็จในแต่ละครั้ง เธอบอกกับน้องสาวว่าฉันทำไม่ได้หรอก แต่รอบที่สี่พิสูจน์แล้วว่าการรักษาภาวะการมีบุตรยากประสบความสำเร็จ ในวันที่ เก้า พฤษภาคม ปี สองพันสิบแปด ทั้งคู่ได้รับแจ้งว่าเธอมีตัวอ่อน เอ็ม บริโอ สาม ตัว และจะถูกฝังในเดือนถัดไปสี่วันต่อมาเมื่อเธอไปเยี่ยมครอบครัว เธอก็บอกข่าวดีนี้ไม่หยุด เธอดีใจสุดๆ เธอบอกว่าในที่สุดโอกาสที่จะได้เป็นแม่ก็มาถึงเธอแล้ว และความฝันของเธอก็เป็นจริง และเพียงไม่กี่วันต่อมาเธอก็เสียชีวิต ความจริงอันโหดร้ายยังคงถูกเปิดเผยต่อไป ไม่นานหลังจากที่พวกเขาแต่งงานกัน ปู่ของเจสสิก้าก็ป่วยและใกล้จะสิ้นใจ เจสสิก้าต้องการไปอยู่กับปู่และครอบครัวของเธอ แต่มีเทสปฏิเสธ ขณะที่พวกเขากำลังขับรถในคืนหนึ่ง เจสสิก้าขอร้องให้เขาปล่อยเธอ ให้เธอได้ไปอยู่กับปู่ของเธอ มีเทสทำร้ายเธอ และเขายังขว้างโทรศัพท์มือถือใส่เธอ และพนักงานร้านขายยาก็เห็นเธอเดินกระเพก พนักงานที่ร้านขายยาเห็นเขาตะโกนใส่เธอทำให้เธอร้องไห้ด้วยเมื่อสามเดือนก่อนเจสสิก้าจะเสียชีวิต เธอเริ่มเก็บตัวและโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ เธอน้ำหนักลดลงอย่างเห็นได้ชัด แพทย์นิติเวชให้การเป็นพยานในการพิจารณาคดี เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาเห็นรอยขีดข่วนบนคอของมิเทสเช่นกัน ซึ่งตอนแรกเขาคิดว่าเป็นผลมาจากการไปออกกำลังกายที่ยิม แต่ ดี เอ็น เอ จากเล็บของเจสสิก้ากลับตรงกับมิเทส แสดงให้เห็นว่าเธอเป็นคนข่วนเขา นี่ไม่ใช่หลักฐาน ดี เอ็น เอ เพียงอย่างเดียวที่แสดงให้ศาลเห็น แพทย์นิติเวชยังพบ ดี เอ็น เอ ของมิเทสในถุงพลาสติกที่ใช้ทำร้ายเจสสิก้า ไม่เพียงเท่านั้น ดี เอ็น เอ ของเขายังพบในเทปที่ใช้พันมือและเท้าของเจสสิก้า หลังจากการพิจารณาคดี สิบสอง วัน ถึงเวลาที่คณะลูกขุนจะปรึกษาหารือและพิจารณาคำตัดสินของพวกเขา คณะลูกขุนใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ต่อมามิเทส พาเทล ถูกตัดสินว่ามีความผิด น้องสาวของเจสสิก้า ดีเวียน อ่านคำชี้แจงในนามของครอบครัว สิ่งหนึ่งที่เราหวังและภาวนาต่อศาลเหนือสิ่งอื่นใด คือในช่วงเวลาสุดท้ายของเธอ เธอต้องทนทุกข์ทรมานกับความจริงอันโหดร้าย เธอต้องทุกข์ทรมานจริงๆ เธอรู้แน่ชัดว่าใครคือฆาตกร และเขาเพิกเฉยต่อความพยายามต่อสู้เพื่อชีวิตของเธออย่างไม่ปราณี เราจินตนาการได้เพียงความกลัว และความตื่นตระหนกที่เธอต้องรู้สึก การคิดถึงช่วงเวลานั้นทำให้หัวใจของเราหนักอึ้งมีเทส พาเทล เขาได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยมีโทษจำคุกขั้นต่ำ สามสิบ ปีสำหรับความผิดของเขา มีนาวน้องสาวของเจสสิก้าพูดถึงน้ำตาจระเข้ของเขาหลังจากเจสสิก้าเสียชีวิต เขาจับมือพ่อของฉันด้วยมือที่ทำร้ายลูกสาวของเขา ไม่มีใครทำเช่นนั้นได้ หลังจากการพิจารณาคดีรายงานระบุรายละเอียดว่าเจสสิก้าบอกกับน้องสาวของเธอว่าเธอถูกแม่ของมิเทสทำร้ายด้วยวาจา และเธอถูกมิเทสเหยียดหยามและดูถูกอยู่บ่อยครั้ง รายงานระบุว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันทำลายความมั่นใจของเจสสิก้า รายงานระบุว่าการย้ายไปที่มิดเดิลโบว์น่าจะเป็นความพยายามอีกครั้งของมิเทสที่จะแยกเธอออกจากครอบครัว มีนาวเห็นด้วยกับคำพูดนี้ เมื่อพวกเขาย้ายไปที่มิดเดิลโบว์ฉันได้เห็นเจสสิก้าน้อยลงเรื่อยๆ สำหรับฉัน ตอนนี้มันเป็นแผนการของเขา ดังนั้นจึงไม่มีใครอยู่ใกล้เธอเลย ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าเจสสิก้ากำลังเผชิญกับความรุนแรงทางอารมณ์ การตรวจสอบคดีฆาตกรรมระบุว่าการตายของเธอเหมือนเป็นการหย่าร้างเพื่อศักดิ์ศรี วิธีเดียวที่มีเทรู้สึกว่าสามารถออกจากการแต่งงานอย่างมีเกียรติได้ ก็คือการจบชีวิตของเจสสิก้า เพราะเจสสิก้าไม่เคยทำอะไรที่ถือว่าไร้เกียรติ การเสียชีวิตจากน้ำมือของมิเทสควรได้รับพิจารณาว่าเป็นการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติ เพราะมิเทสฆ่าเธอเพื่อพยายามปกป้องเกียรติของตัวเอง การฆาตกรรมเจสสิก้าปาเทลเป็นเรื่องที่น่าตกใจและโหดร้าย เธอเสียชีวิตด้วยน้ำมือของชายที่เธออุทิศชีวิตให้ครอบครัวของเจสสิก้ากล่าวว่าจิตวิญญาณของเธอบริสุทธิ์ หัวใจของเธออ่อนโยนมาก เธอมีความฝันที่เรียบง่าย สิ่งเดียวที่เธอต้องการมาตลอดคือการตกหลุมรัก มีครอบครัวของตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป ในช่วงเวลาที่ผ่านมาครอบครัวของเราทุกข์ มันเจ็บปวดและกระทบกระเทือนจิตใจอย่างมาก เราไม่เคยจินตนาการถึงอะไรแบบนี้มาก่อนผู้ชายที่เราต้อนรับมาในครอบครัว ซึ่งสัญญาว่าจะดูแลและปกป้องเธอกลับทรยศเธอในทุกแง่มุม หลอกลวงความฝันของเธอ ขโมยชีวิตของเธอ และขโมยเธอไปจากเรา เพราะสิ่งที่เราต้องการจริงๆ คือการที่เจสสิก้ากลับมาในชีวิตของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่มีวันได้รับ แต่ตอนนี้เราหวังว่าเธอจะไปสู่สุคติแล้ว เพื่อนๆสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้กับคลิปนี้ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ